อันนี้ตัวอะไรคะ
โอ้ย
ไม่เอาไก่แล้ว ครูบอกว่าไม่เอาตัวข้างหลังแล้ว กอ
ก
กออะ
กะ
กออะ
กะ
กออะ
กะ
อันนี้ตัวอะไรคะ
จออะ
<laughs> ตัวอะไรคะ
โว
ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร จอ
จาจาแว
จอจาน
จอ
จอ
จำ
จอ
อ่าน
อะ จออะ
จ ดิ
จออะ
เราวัน
อ่า
เที่ยว หนัง
อ๋อลีนแป๊บหนึ่งลูก อันนี้ตัวอะไรคะ
ขอ
ขออะ
ค่ะ
ขออะ
ค่ะ
อันนี้ตัวอะไรลูก
ปอ
ปออะ
ปะ
พูดด้วยปออะ
ปะ
ปออะ พูดด้วยค่ะ
ปออะ ปะ ปะอะ
พูดสิ
กอ ปะอะ
พูดด้วยสิคะ นลิน เราเรียนสระอะอยู่ อ่ะ
กอ อืมอืม
กออะกะ
อืม อยู่ไหนอยู่ไหน
ขออะขะไง
เออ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 
อ้าว พูดเองไง
กอ
ไม่ใช่ให้แม่พูด พูดเอง พูดเอง3ตัวเลย อ้าว
กอ อะกะ
จอ
จอ
อะ
อะ จะ
พูดเองไงคะ อ้าว เอาใหม่เลยตั้งแต่กอ
กอ อะจะ
ชี้ตัวไหน พูด
กอ อะ จะ กอ
พูดดังๆ ไม่ได้ยิน
กอ อะจะ
มันจะกออะจะได้ไงล่ะ กอ อะกะ มองเอ็นนี้ไม่ใช่มองหน้าแม่ กออะกะ พูด
กออะกะ
กออะกะ ชี้เอง ชี้เอง
กอ อะกะ
พูดไป กออะกะ
กอ อะ กะ
พูดดังๆ อิงแลนด์ไม่เล่นตู้เย็นครับ
กอ อะ กะ กอ อะ
พูดไปสิ พูดให้จำให้ได้
กอ อะ
อันนี้ตัวอะไร
ขอ
ฮะ
ขอ
อ่ะ ขออะไร
ขอ มันใจ
ขออะค่ะ พูดชี้เอง
ดาไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ที่ไม่มีบาลอง
เหมือนกัน
ที่ไม่มีปัญหา เราเรียนเรื่องสระอะ ชี้สระอะสิ สระอะอยู่ตรงไหนบ้างอีก ชี้สิ สระอะอยู่ตรงไหน ไม่เอา อันหน้านี้ สระอะอยู่ตรงไหน ชี้ให้แม่ดูดิ อันไหนคือสระอะ อันไหนอีก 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 อันไหนอีกข้างล่างอ่ะ สระอะตัวสีอะไร
ตัวสีแดง
อ่ะ กออะกะ
กออะกะ
จออะจะ
จออะจะ
ขออะค่ะ
ขออะขะ
ปออะปะ
ปออะปะ
กออะกะ
กออะกะ
มองที่นี่ไม่ใช่มองหน้าแม่ จะได้จำ ชี้เองสิ อาชี้ค่ะ แล้วพูด
กอ อะ กะ กออะกะ
มา ตัวนี้ อะไร
ขออะขะ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
จออะจะ
ค่ะ
ปอ อะปะ
ปออะปะ ไม่ใช่ ปออะปะ
อะ อะ
อ่ะ กอไก่ใหม่ อ่านหน้านี้ให้คล่องก่อน
กอ อะกะ
ไป
ขอ อะขะ
ค่ะ ไป ลูกได้ ไป
ให้ กิน
เนบ เหยียดเท้ากันดิ
ให้กิน
เหยียดเท้า อ่ะ เอาใหม่ ดังๆ นันนินได้แล้ว สู้
กอ อะกะ
ๆ ค่ะ
คอ
ขอ
อะ ขออะขะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้จออะจะ
ค่ะ
ปอ อะจะ
ปออะปะนี่ เอาใหม่
กอ กอ หอ อื
สระอะลูก
กออะกะ ขออะขะ
ค่ะ
จออะจะ
ค่ะ
ปอ อะปะ
ค่ะอันนี้นะคะอันนี้รถอะไร
รถ กระบะ
รถกระบะ กรอะกะ บอะบะ พูดดิ กรอะกะ
กอลอะกะ
บอะบะ
บออะบะ
กะบะ
กาปะ
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรที่เราทำกับข้าว
ตาหลี
ตะหลิวมันเป็นที่จับ อันนี้ตัวทอดเป็นอะไรกะอะไร
กะ
กะทะ
กะทะ
กรอะกะ
กอลอะกะ
ทออะทะ
ทออะทะ
มองที่ตัวนี้ไม่ได้มองหน้าแม่กะทะ
กะทะ
ตัวอะไรคะ
ลิง
ฉันหน้าดำหน้าดำช้าอะไร
มังกี้
รู้จักชะนีไหม อ้ายลืมเหรอ
ลิง
ชะนีคู่กับลิงลูกแต่ชะนีจะหน้าดำ อะไรอะ
ไม่รู้
อะไรนมอ่ะชะนี
น้องหมา ชนี
ชอ
ชอ
ชออะชะ
แม่หนูชอบน้องที่อลิงถือมา
ชออะชะ
ชออะชะ พี่ขอ หน่อย ขอขวดหนึ่ง
อ่ะ ทำไมนมโรงเรียนเป็น S26 อ่ะ
จัว จัว
อ๋อ คุณครูให้มาเนี่ยกินดิ
จนเจอไอ้มาอันเนี้ย
เขย่าเลย กินเลยไหมคะ
กินเลย
คุณครูพี่นรินทร์ให้มา
มีโหลด
อ๋อแล้วลูกเอาได้ไหมคะ
อ่าแด
อ่ะเจาะเลยค่ะ เจาะนั่งเจาะ
เล่นจัว
นั่งเจาะค่ะ
จัว
สิงโต
สิงโต สิงโต ไล่อ่อน
ได้อ่อนใช่เก่งมากค่ะ